ประสาทขาเข้า เดนไดรต์ ใยประสาทขาเข้านะฮะ ค่อยๆเขียนก่อนนะชึบชึบภาษาไทยเรียกใยประสาทขาเข้า แล้วก็ตัวเซลล์ครับนี่ตัวเซลล์ของเซลล์ประสาท ไอตัวเซลล์ สีเหลืองๆนี่คือตัวเซลล์นะฮะ ตัวเซลล์เรียกโซมาครับนักเรียนโซมา โซมา โซมาหรือ cell body ก็ได้ภาษาไทยเรียกตัวเซลล์ cell body หรือโซมาก็ได้นะ ภาษาไทยเรียกว่าตัวเซลล์นะอ่า ชิบชิบ ถึงแม้ว่านะครับอ่าเราอยากจะให้เขาเรียกว่าตัวเองตัวเองมากกว่านะแต่อันนี้คือตัวเซลล์ครับนักเรียนโอเคไหม นะ ใช่ใยประสาทคือขาเข้าคือเดนไดรต์ครับ เดนไดรต์ภาษาไทยคือใยประสาทขาเข้า นะฮะอ่า นะแล้วก็โซมาหรือ cell body คือตัวเซลล์แล้วก็ต่อไปคือยื่นออกก็คือแอ็กซอนครับ ยื่นออกตัวนี้นะสีแดงๆอันนี้คือแอ็กซอน นี่คือใยภาษาไทยเรียกใยประสาทขาออก อ่า ใยประสาทขาออกครับนักเรียน ชิบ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 อ่านี่เลยนี่เลยจ้า โอเคไหมแต่สีแดงทั้งหมดเลยนะสีแดงทั้งหมดเลยเรียกแอ็กซอนนะฮะ เขาเขียนแล้วใช่ไหมแต่เราขอเขียนด้วยนะครับแล้วถึงแม้เขาจะพิมพ์มานะแต่เราก็ขอเขียนด้วยนะ ใยประสาทขาออก เขียนเลยนะฮะขาออกจ้าเห็นไหมอ่ะนะ นะนะนะโอเคนะ คราวนี้เราพูดถึงเซลล์ประสาทเราก็ต้องดูการทำงานของเซลล์ประสาทกันด้วยนะฮะนักเรียนว่ามันทำงานได้ยังไงนะฮะโอเคนะนักเรียนนะแต่ก่อนมาดูการทำงานเนี่ยนักเรียนนักเรียนเขียนกันนะนักเรียนบอกว่านี่คือพวกนิวอันนี้คือนิวเคลียสนะนักเรียนนิวเคลียสนี่นิวคลีโอลัสใช่ไหมแล้วก็ในใยในตัวเซลล์เนี่ยเขาก็จะมีอันนี้มากด้วยออร์แกเนลนี้ ออร์แกเนลที่ชื่อว่าอะไร ออร์แกเนลที่ชื่อว่าพวก อาร์ อี อาร์ ครับแต่ในรูปมีไหมอ่ะตัวนี้ อาร์ อี อาร์ นะพี่ระบายด้วยสีม่วงแล้วกัน อาร์ อี อาร์ นะนะพวก อาร์ อี อาร์ แล้วก็รวมถึงไรโบโซมด้วยนะเนี่ย อาร์ อี อาร์ จริงๆมันต้องมีอะไร มันต้องมีไอตัวไรโบโซมเกาะอยู่ที่ผิวด้วย เติมเม็ดดำๆไปด้วยแล้วกัน เติมเม็ดไรโบโซมเกาะอยู่ที่ผิวด้วย อ่านะ แล้วก็มีไรโบโซมที่ลอยอิสระด้วยนะ สีดำข้างนอกตรงนี้เป็นไรโบโซมที่ลอยอิสระโอเคไหมอ่ะ นะอ่ะอันนี้เขาจะเรียกว่านะนักเรียนอันนี้ไม่ออกข้อไม่ออกข้อสอบมอต้นนะแต่ว่าก็โน้ตไว้นิดนึงแล้วกันเรียกว่า Nissl body Nissl body ก็คือ อาร์ อี อาร์ แล้วก็ไรโบโซมที่ลอยอิสระ นะครับอยู่ในไซโตพลาซึม ในระบบประสาทในเซลล์ประสาทเรียก Nissl body Nissl body นี่ Nissl เขาน่าจะคิดว่าน่าจะเขียนผิดนะน่าจะไม่มีตัว E นะ Nissl Nissl body นะเดี๋ยวลอง Nissl body ส่วนน่าจะไม่มีตัว E นะแต่ลองเช็ค Google สิสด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 อากู Nissl body นะครับ เนี่ยไม่มีตัว E ครับ อ่า Nissl body เขียนอย่างนี้นะ แก้ไขที่ ในภาพนั้นเขียนนิดหนึ่งนะ Nissl body นะเขียนอย่างนี้นะ อ่า ชิบชิบชิบก็คือส่วนของ อาร์ อี อาร์ นั่นเองแล้วก็ส่วนของ อะไรเอ่ยนะฮะ ไรโบโซมนั่นเองนะฮะเขียนป่ะนะฮะ อ่าเขียนเลยจ้านะฮะ ชิบชิบนะนะที่ลอยอิสระนั่นเองนะ ตัวนี้จะมีอยู่มากนะครับนักเรียนนะแล้วก็จะย้อมติดสีเขียนนิดนึงว่าอันนี้จะย้อมติดสีน้ำเงิน อ่าสีออกม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินฮะ นะสีน้ำเงินนะฮะ ย้อมติดสีน้ำเงินเขียนเลยนะฮะอ่า นะอ่าของสีที่ชื่อว่า ของสีนะฮะ ที่ชื่อว่า Nissl stain ของสีที่ชื่อว่า Nissl stain stain ก็คือการย้อมนะ ใช่ไหมอ่า นะ โอเคเขียนเลยนะเขียนเลยนะอ่านะนะเดี๋ยวมันจะมีกระแสแบบนี้ครับนักเรียนอ่านะฮะ ที่เรียกเดนไดว่าใยประสาทขาเข้าเพราะมันจะนำกระแสเข้ามายังตัวเซลล์ครับ มันจะนำไอหรือกระแสเนี่ยเข้ามายังตัวเซลล์ซึ่งเราจะดูวิธีการสร้างกระแสของระบบประสาทกันด้วย มันจะนำกระแสนะฮะนักเรียนเข้ามายังตัวเซลล์ เจ้าตัวอะไรเอ่ย เจ้าตัวเอ่อเดนไดรต์นะฮะแล้วก็ ตรงแอ็กซอนเนี่ยมันก็จะมีกระแสนะครับอ่าวิ่งออกไปนะฮะอ่าวิ่งไปทางด้านนี้ นะนี่คือกระแสนะฮะ อันนี้กระแสที่แอ็กซอนนะฮะทันไหมอ่า และกระแสที่แอ็กซอนจะมีผลต่อการหลั่งสื่อสารสื่อประสาทที่ปลายแอ็กซอนอันนี้เขาเรียกปลายแอ็กซอนนะ ปลายแอ็กซอนนะเรียนเขาเรียกว่า อ่าเรียกว่านะ นะ axon terminal ฮะหรือในรูปเขียนว่า synaptic terminal ก็ได้เหมือนกัน เขียนนะฮะ axon terminal terminal Axon terminal คือปลายแอ็กซอน ตัวนี้เป็น axon terminal เป็นบริเวณที่หลั่งสารสื่อประสาท เซลล์ประสาทเนี่ยมันจะทำงานโดยอาศัยกระแสและสารสื่อนะ อันนี้จะหลั่งสารสื่อประสาทออกมา ได้ นะอ่ะไปมีผลต่อเซลล์ประสาทตัวถัดไปนักเรียนเขียนนิดนึงนะอันนี้คือสารสื่อประสาทนะ สารสื่อประสาทเรียก neurotransmitter อ๋อมี อาร์ อี อาร์ แล้วมี เอส อี อาร์ ไหมมี เอส อี อาร์ ด้วยครับแต่มี อาร์ อี อาร์ มากกว่า เอส อี อาร์ ก็มี Golgi ก็มีนะครับแต่นะใช่ไหมเอ่อไมโตรคอนเดรียก็มีนะนะครับนะอ่ะ นะแต่ระหว่างถ้าเอาเทียบระหว่าง อาร์ อี อาร์ กับ เอส อี อาร์ มี อาร์ อี อาร์ มากกว่ามากนะมี อาร์ อี อาร์ มากกว่ามาก เอส อี อาร์ ก็มีนะไม่ใช่ไม่มี เอส อี อาร์ ก็มีนะฮะแต่ถ้ามีมากคือ อาร์ อี อาร์ นะอ่ะที่มีมากคือมี อาร์ อี อาร์ มี Golgi Golgi ก็มีมากครับเพราะว่า อาร์ อี อาร์ มันทำงานเชื่อมโยงกับ Golgi อ่านะ Golgi ก็มีมากใน Golgi นะ Golgi apparatus นะไมโตคอนเดรียก็มีมากครับเพราะว่า ตอนที่เขาจะลำเลียงอ่าลำเลียงอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันสารสื่อประสาทเนี่ยมันต้องอาศัยพลังงานด้วย นะไมโตคอนเดรียก็มีมากครับ ไมโตคอนเดรียหรือไมโตคอนเดรียนเนี่ย นะชุบอ่าเห็นไหม นะเขียนว่าไมโตคอนเดรียก็มีมากนะครับนะเพราะว่าการ ลำเลียงสารสื่อประสาทเนี่ยไปยังปลายแอ็กซอนเนี่ยนะ ลำเลียงสารสื่อประสาทไปยังปลายแอ็กซอนต้องอาศัยพลังงานด้วยและการหลั่งสารสื่อประสาทก็ต้องใช้พลังงาน นะฮะการหลั่งสารสื่อประสาทที่ก็ต้องใช้พลังงานครับไมโตคอนเดรียก็จะมีมากด้วย นะ นะครับอ่าโอเคนักเรียนโดดก่อนนะครับอ่าชื่อนะ นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูการหลั่งสารสื่อประสาทพวกนี้ด้วยนะ ว่าเราจะในมอต้นเนี่ยเราจะเน้นหลักการแต่เราก็จะสอนรายละเอียดให้ด้วยแหละแต่ว่าเราจะเน้นหลักการเพื่อไปใช้ในข้อสอบเชิงประยุกต์ อันนี้ก็มีไมโตคอนเดรียนะกำลังจะวาดไมโตคอนเดรียแต่วาดไม่พอ ในปลายแอ็กซอนก็มีไมโตคอนเดรียนะเพราะว่าเวลาหลั่งสารสื่อประสาทต้องใช้พลังงานด้วย อันนี้คือไมโตคอนเดรียนั่นเอง มีไมโตคอนเดรียมากด้วยนะ เพราะเวลาหลั่งสารสื่อประสาทใช้พลังงานด้วยนะเขียนเลยครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกลไกกัน นะโอเคอ่ะเรียนจดกัน โอเคนะ จดก่อนนะจดก่อนนะนะอ่ะ นะอ่ะนี่นะนี่นะชึบนะเขียนเลยนะไมโตคอนเดรียนะบริเวณที่สารสื่อประสาทหลั่งออกมาครับนักเรียน บริเวณที่สารสื่อประสาทหลั่งออกมาเราจะเรียกว่า synaptic อะไรเอ่ย บริเวณที่หลั่งสารสื่อประสาทมาเราเรียก synaptic cleft ครับนักเรียนขอระบายสีนะ บริเวณที่เนี่ยที่ระบายด้วยสีครีมครีมตรงเนี้ยที่สารสื่อประสาทหลั่งออกมาหลั่งจากปลายแอ็กซอนมายัง synaptic cleft เพื่อไปมีผลกับเดี๋ยวก่อนค่อยเขียนนะ เพื่อไปมีผลกับเนี่ยเดี๋ยวค่อยเขียนนะแต่เขียนตรงนี้ก่อนว่านี่ บริเวณสีครีมครีมนี่คือ synaptic cleft อ่า สีครีมครีมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ คือ synaptic cleft ครับ synaptic cleft หลั่งมาบริเวณ synaptic cleft synaptic cleft นะเขียนเลยจ้านะครับ นะ โอเคไหมโอเคไหมอ่ะนะ ชิบชิบ อย่างนี้นะเขียนเขียนเลยนะฮะ แอกซอนเรียก axon terminal นะฮะแต่ว่าถ้าโคนแอกซอนเนี่ยที่เชื่อมกับตัวเจ้าตัวตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทอันนี้คือตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทอยู่นะ นะโคนแอกซอนเราเรียกว่า axon hillock นะเนี่ย อันนี้คือโคนแอกซอน ตรงเนี้ยตรงเนี้ย โคนแอกซอน เรียก axon hillock เดี๋ยวนะฮะอ่าคือโคนของแอกซอนนั่นเอง นะจ๊ะอ่าโอเค นะฮะเขียนเลยนะเขียนเลยนะ เรียกโคนแอกซอนอ่าโอเคไหม นะ นะ กระแสตรงนี้นะจะมีผลต่อการหลั่งสารสื่อจะหลั่งสารสื่อออกมาได้ต้องอาศัยกระแสนะ นะอ่านะส่วนสารสื่อเนี่ยก็จะไปมีผลต่อการสร้างกระแสในเซลล์ประสาทตัวถัดไป นะสารสื่อตัวนี้ก็จะไปมีผลต่อการสร้างกระแสกับเซลล์ประสาทตัวถัดไปสมมติแกล้งวาดเซลล์ประสาทตัวถัดไปเบาๆแค่นี้พอ นะฮะหรืออาจจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อก็ได้นะนักเรียน อันนี้คือ Neuron ตัวถัดไป ถ้าวิชาตกแต่งนะเขียนวาดรูปไว้ นะฮะอ่า แล้วช่วงนี้นี่ใกล้สอบ midterm ยังครับนักเรียนเขาเขาสอบกันยังไงอ่ะอยากรู้ ใกล้สอบ midterm ยังครับนักเรียนถามนิดนึง ใกล้สอบ mid midterm กันหรือยัง หรือว่าไม่มีสอบหรือยังไงหรือว่าแบบ เก็บคะแนนเอา ถามนิดนึงฮะ อ่าใกล้สอบ midterm ของหนูไม่สอบอ๋อ แล้วเขาทำยังไงครับใบหยกคือเก็บเก็บคะแนนจากการทำการบ้านเหรอประมาณนั้นปะ feel ประมาณนั้นปะ เก็บคะแนนจากการทำกิจกรรมอ๋อว้าวโอ้เยี่ยมเลย เออคงน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นมั้งเพราะไม่รู้จะสอบยังไงปะ จะให้แบบถ่ายกล้องก็ดูตลกตลกหน่อยปะแล้วครูก็มานั่งดูว่าใช่ไหม ของหนูไม่รู้ไรกับโรงเรียนอ๋อหมายความว่าไงครับคือยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนนี้เหรอครับ เอ่อเอ่อออยใช่ไหมยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนอย่างเงี้ยเหรอหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่า ประมาณนั้นไหม นะ อ๋อ โลคืออะไรวะเกิดว่า โรงเรียนเหรอ คาบละสามสิบนาทีเดี๋ยวคาบละสามนาทีนี่คือได้เรียนปะวะ <laughs> ประมาณว่าอ้าปากก็หมดเวลาแล้ววะ <laughs> คาบละสามสิบนาทีนี่ได้เรียนไหมอ่ะ อืมอ่าฮะ เออได้เรียนไปว่าคาบละสามสิบนาทีเนี่ยนะฮะ ปกติเขาคาบละประมาณสี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ถ้าแค่สี่สิบห้านาทีถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วสอนได้ด้วยนี่แม่งเทพมากแล้วนะ <laughs> แต่บางคาบก็อาจจะสองชั่วโมงใช่ไหม แบบ on demand อ๋อชดเชยวันอาทิตย์แบบเอ้ยชดเชยวันอาทิตย์ แบบ on demand อืมคือคือเขาอัดเทปไว้ก่อนนี้เหรอครับ เขาอัดเทปไว้ก่อนนี้เหรอ ใช่อันนั้นไหม หรือหรือว่าเขา co ของของ Learn Anywhere ของไอ้ Learn อะไรนะ Learn Corporation ของ On Demand อ๋ออัดเทปไว้ใช่ไหมอ่า โอเคนะครับครูก็ต้องพยายามเขาเรียกครูก็ต้องแบบฉันต้องมาอัดให้นักเรียนแล้ว <laughs> อย่างนั้นใช่ไหมเออ เออ นะครูก็ต้องตื่นตอนอัดเทปเหมือนกันนะ <laughs> ยัดกันเข้าไปยัดกันเข้าไปนะเออแล้วจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะใช่ไหมวิธีไหนดี อ่ะสารสื่อประสาทนักเรียนนะที่หลั่งออกมาเนี่ยก็จะมีผลสองแบบนะไม่ไปกระตุ้นก็ไปยับยั้งเซลล์ประสาทตัวถัดไปลบคือยับยั้งนะไม่ไปกระตุ้นก็ไปยับยั้งแล้วแต่ชนิดของสารสื่อประสาทซึ่งเราจะไม่ลงรายละเอียดตอนนี้เห็นไหมบวกคือกระตุ้นนะจ๊ะ คือหมายถึงกระตุ้นเซลล์ประสาทตัวถัดไป นะฮะอ่ะ ไม่ไปกระตุ้นก็ยับยั้งนะอ่ะพี่เขียนภาษาอังกฤษให้นะ excitatory คือกระตุ้น นะฮะเห็นไหม ถ้า inhibitory ก็ยับยั้งถ้ากระตุ้นก็ทำให้เซลล์ประสาทตัวถัดไปสร้างกระแสต่อไปได้ ถ้าเป็นการกระตุ้นนะก็จะทำให้เซลล์ประสาทเนี้ย สร้างกระแสต่อไปได้ถ้ายับยั้งก็สร้างกระแสไม่ได้นะ และกระแสตรงเนี้ยก็จะมีผลวิ่งต่อไปและมีผลต่อการหลั่งสารสื่อใช่ไหมกระแสมีผลต่อการหลั่งสารสื่อสารสื่อมีผลต่อการสร้างกระแสถ้าสารสื่อนั้นไปกระตุ้น แต่ถ้ายับยั้งก็คือไม่สร้างกระแสนะถ้ายับยั้งก็คือแบบไม่สร้างกระแส ทันไหมทันไหมเขียนไปด้วยนะถ้ายับยั้งคือไม่สร้างกระแสนะ อ่าเขียนว่า ตัวนี้อาจจะเป็น Neuron ตัวถัดไปหรืออาจจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อก็ได้อาจจะเขียนได้ด้วยว่าหรืออาจจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อนะ เห็นไหมฮะ อ่าคราวนี้เรามาดูการทำงานของเซลล์ประสาทนิดนึงเขียนในตรงนี้ข้างๆแล้วก็เดี๋ยว เขียนวิธีการทำงานในหน้าถัดหน้าว่างถัดไปถ้ามีหน้าว่างนะถ้าไม่มีก็สร้างหน้าว่างขึ้นมานะอ่า ชิปชิปชิปแป๊บหนึ่งนะ ชิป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  เออแบบเข้าใจนักเรียนเลยว่าเฮ้ยแบบเรียนหลายๆชั่วโมงนี่ทำได้ไงวะอยากรู้จริง ฟิตจริงๆแบบทำได้ไงเออ ใช่ไหมเออนะเรียนแบบในซูมได้หลายๆชั่วโมงนะทำได้ยังไงอยากรู้จริง อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบอยากรู้จริงนะเพราะว่าแบบกำลังคิดอยู่ถ้ากูเป็นกูเองเนี่ยถ้าเป็นพี่เองกูจะทำได้ไหมวะเนี่ย <laughs> ที่กูจะต้องเรียนอย่างนี้ทุกวันแบบหมายถึงว่าแบบในซูมทุกวัน อะไรเงี้ยเออเออเนี่ยไอเรียนบอกออกก็ง่ายๆครับพี่ปิดกล้องไว้แล้วก็นะครับ <laughs> แค่นั้นเองครับพี่ปิดกล้องไว้แล้วหนูแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วว่าหนูทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนั้นป่ะ พูดความจริงมาซะดีๆ โอเคเยี่ยมเลย แล้วเรียนโรงเรียนนี่ปิดกล้องได้ไหมถามนิดหนึ่งเรียนโรงเรียนปิดกล้องได้ไหม หรือแล้วแต่ครู หรือว่าเขาก็ครูก็ปิดกล้องเหมือนกัน เรียนโรงเรียนนี่ปิดกล้องได้ไหม นะครูบังคับให้เปิดกับทุกโอ้โหครูครูโหดร้ายมากเลยนะ ครูโหดร้ายมากเลยนะเนี่ย นะ โอเคนะ อืมนะ เออแต่มันไม่เหมือนเจอกันจริงๆนะใช่ไหมฮะเนี่ยพี่รู้สึกอย่างนั้นคือมันก็สะดวกแหละการเรียนแบบนี้มันสะดวกแหละแต่แค่ความรู้สึกความรู้สึกมันแบบไม่เหมือนกับเจอกันแบบจริงๆที่แบบมันมีโอกาสแบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหมนักเรียน